จัดพลังงานฮวงจุ้ยให้เงินไหลเข้า พลังงานถ้าจัดไม่เป็นก็มีแต่จะสร้างความเสียหายให้กับการเงิน การงาน สุขภาพ ความรัก ความสัมพันธ์ค่ะ วันนี้ซินแสแอร์ได้แวะมาเยี่ยมชมวัดแห่งหนึ่งบนยอดเขา มีลมพัดเย็นมากๆค่ะ แล้วก็มีรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ องค์เทพต่างๆนะคะ อย่างมากมาย มองดูด้วยตาเปล่าเนี่ย ดูเหมือนว่าจะมีพลังงานมงคลใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมคะว่าซินแสแอร์ต้องมาสะดุดกับโลงศพนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างพระพุทธรูปและพระเกจิอาจารย์ ราวกับว่าเป็นการประชุมเพลิงยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ สำหรับซินแสแอร์รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ ถ้าถามเรื่องพลังงานขอตอบว่าพลังงานองค์พระองค์เทพ นิ่งสนิท ที่นี่มีแต่ลมอย่างเดียว ลมแรงมากๆ ถ้าเปรียบเป็นเงินพัดผ่านมาแล้วก็พัดผ่านไป การจัดพลังงานที่ดีควรแยกพลังงานมงคลออกจากพลังงานอัปมงคล ควรแยกองค์พระพุทธรูป เกจิอาจารย์ องค์เทพ ออกไว้โซนหนึ่ง อีกโซนหนึ่งจะเป็นโลงศพทำบุญเกี่ยวกับคนตาย ก็จะดีกว่าค่ะ พลังงานจะได้ไม่ตีกันระหว่างพลังงานหยินกับพลังงานหยาง ถ้าต้องการเงินให้เอาพลังงานหยางนำหน้า แต่ถ้าต้องการความสงบก็ให้เอาพลังงานหยินนำหน้าค่ะ